สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องวิพาเครื่องทั่วไทยช่องการติดต่อนะคะเบอร์โทร0659467028ค่ะหรืออดีไลน์0659467028เหมือนกันนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะวันนี้เป็น EP ีที่279นะคะรายการละ200บาทมาชมภาคก,กันค่ะรายการแรกนะคะ ในการที่สองค่ะในการที่สามนะคะ กันที่สี่ค่ะ กันที่5นะคะ ไปกันที่6ค่ะ กันที่เจ็ดนะคะ กันที่8ค่ะ กันที่9นะคะ ดูแลชอบดูแลใช่สนใจทักไลน์มาได้นะคะสุดท้ายนี้ฝากช่องนองวิปเครื่องทั่วไทยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ